กลับมาช่วงนี้อ้อมมีความสนุกจากทั้งกองละครและรายการมาให้ชมกันไปชมกันต่อค่ะ
มาที่ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงคืนนี้แซ่บซี้ดสุดๆค่ะนางเอกดังตบกันกลางกองถ่ายแล้วค่ะหลังจากแบ่งทีมกันชัดเจนเวลาที่สาวริธิสาถูกฝั่งเปรี้ยวทัศนียาพูดจาถักถางหรือตั้งใจจะเข้ามาทำร้ายก็มีลูกทีมอย่างชิงชิงคริษฐาที่ถึงแม้จะตัวเล็กแต่บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูสุดๆไม่ยอมใครเลยค่ะพร้อมลุยปกป้องที่สาตลอดส่วนฝั่งเปรี้ยวก็มีหลานสาวสุดรักอย่างเชอเชลีนคอยเป็น backup ให้สองทีมนี้เวลาเจอหน้ากันก็จะต้องมีฉากปะทะอารมณ์ให้ได้ลุ้นกันทุกทีรอบนี้ศึกฟาดฟันเกิดขึ้นกลางกองถ่ายเรื่องจะใหญ่แค่ไหนต้องรอชมค่ะ
สะบัด ฟืบเราจะล่วงไปนี่ โดนโดนปุ๊บต้องรีบ เออ จับปุ๊บเปี้ยง เราขึ้นมาโน้นอ่า เข้าเลย เสียง
ชิง เป็นยังไง พอเอาจริง
หายใจไม่ทันละ หายใจไม่ทัน เหนื่อยมาก
แล้วผมอะ ผมทำมาเพื่อให้เขาจิก
พร้อมพร้อมให้น้องเชอจิ เรียบร้อย หายใจไม่ทัน อุ้ยแต่ว่าเชอแบบว่าลงแรงมากเมื่อกี้
ใส่แรงนะ
ที่แบบเออล้มลงมา
แรงเยอะมากเลย
ลงแรงเยอะอะหนูสงสารพี่จริงๆมากเลย
อีกสักครู่รับชมกันต่อหลังจบเส้นทางบันเทิงและชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ